เจ้าเป็นหยังคือมากินแต่เหล้าแท้เดี๋ยวนี้ให้ข่อยถามดู
ห่วยเคยเอามาหยอดใส่ตาแล้วมันบ่เมาแหม
นั่นแล้ว เคยเอามาหยอดใส่ตาแล้ว
เออ มันบ่เมาก็ลองกินเบิ่งไข่แน่
เอ้ยใครแน่
เออถามหยังดูดันแต่เดียวนี้
เฝ้าไปหาอาบน้ำอาบในไทบ้านแห่งเว้าพื้นเจ้าอยู่นี่เมาละนอนอยู่ทั่วทีบข่อยละนายเจ้าเด้น้ำแต่แค่กะนอนน้ำนาบ้านกะนอนลุกได้ไปเป็นหลงหอดทาง
โอ้ยเจ้าก็จะจมหลายอันนินทากาเลมันเทแกบ
เออ
มันไม่แสบเหมือนเอาดากไปขูดหิน
นั่น
ถ้ามีเงินพอใจกูซื้อกิน เมาแล้วนอนเกียกขี้ดินเรื่องของกู
นั่นแล้ว เรื่องของกู
เออ
โอ๊ยข่อยบ่เว้านำเจ้าแล้วไปเด้อไปเด้อฟ้าวไป
เมื่อเงินว่าตั๋วหลานกูให้ไปส่งอยู่บ้านนั่น
ยายแสงดาวบ่ได้ตั๋วไอ้เป่าเด้ไอ้เป่าเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นขอไปส่งแสงดาว
มึงอย่ามาเว้าคือไรมึงฮู้อยู่บ่หลานกูถือเขาลัดตีเกือบตาย
เอ้าไอ้เป่าถึงลาดตีวะเพิ่นเป็นจังใดแน่ยาย
บ่ต้องมาทำท่าเป็นห่วงเลยบ่ตายก็บุญแหละตัว
ข้าสั้นให้แสงดาวไปเบิ่งไอ้เป่าได้บ่ยาย
บ่ต้องเลยต่อไปมึงบ่ต้องมาข้องเกี่ยวกับบักเป่าเด้อกูบ่อยากให้หลานกูเจ็บไปกว่านี้
เอาอย่าคัดของความหักของข่อยท้อแสงดาวขอได้ยายเด้อ
มึงขอวะติ
จ้ายาย
มึงสิเอาจักบาท
เอาแสงดาวบ่ได้หมายความว่าจังซั่นจักห้าร้อยก็ดีเด้
ว้าย ป่านนั้นว่าบ่เอา
เป็นหยังคือสร้างแสงดาวแท้
กูบ่ได้สั่งแต่กูบ่มัก
ว้ายยาย
บ่ต้องมาเอิ้นกูยายกูยังบ่ทันได้เฒ่าโอ้ลืมข่าว
กูได้ยินข่าวว่ามึงสิปาเมียบ่
แม่นผู้ใดก็ว่าไปทั่วทีบทั่วแดนเถอะ
เอ็นเอ้ยมึงอย่าแสดงหลายเด้อจักหน่อยมันป่ามึงถิ่มอีหลีเด้
มันบ่ใจดอกเมียหั่นนะ มันก็แสดงซื่อๆนี่ละมันบ่กล้าปาข่อยดอก
พวนคันเว้าหั่น มึงคิดพ่อตอนสู้พ่อกันใหม่ๆนี่แหม่ โอ้ยมักเข้าหลายงามจังสั่นงามจังสี่คิดฮอดหลายอีหญิงหั่น เป็นผู้หญิงในฝันผุนเด้ เฮ้ยแม่นอยู่บ่
โอ้ย มันกับผู้หญิงในฝันอยู่ แต่ตอนนี้นั่นข่อยตื่นแล้ว
เห็นบ่ ว้าย โอ้ยปักห่ามึงเอ้ย
ก็แม่นตัวแต่เก่ามันก็ตอแท้เนาะซุมื้อนี้นะ
โอ้ละเว้าปานเจ้าของคักเนาะเอ็นใช่เอ็นผู้รูปรอ เฮ้ย บ่เมืองหนังหนาเจ้าของ
เอาเอาผัวตั้งแต่อายุจักปีน่ะ
แต่เป็นสาวพุ่น
อ่าจำได้ว่าตอนจักปี
ได้เจ็ดปีแปดปีนะ
เจ็ดแปดปีแล้ว อันนี้สิบหกมันก็เอา เอาผัวตั้งแต่แปดปี <laughs> พี่น้องพี่น้องเนาะ โอ้ โดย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  คือเอาแต่น้อยแท้เนาะ เป็นหยังคือเอาผัวแต่น้อยแท้อยู่บ้าน
เอาอยากได้ละเอา
อยากได้แต่เอาโอ้
แม่น
ก็
เมื่อคืนนี่ข่อยฝันดีขนาดได้เถอะ
ฝันว่าจังไดล่ะ
ห่วยฝันว่าผู้สาวสิบเจ็ด สิบแปดมาเปิดนมให้เบิ่งดิเดี๋ยวนี้ป๊าดมีแต่ผู้ขาวๆอวบๆแหม
บ่
เจ้าว่ามันสิแปลว่าจังไดฮึ
เออก็บ่แปลว่าจังไดล่ะ
ย่านมันถือเลขอยู่ฝันลักษณะนี่ฮึเจ้าว่าใด
เออ มันสิถือค้อนกูตัวหั่น
บ่ยาย
ลองมึงซั่นแล้ว
ความฝันความฝันเจ้าก็ได้หึ
บ่
จำกัดฮอดความฝันพุ่นบ่เด้โอ้ย
แปดบวกเก้าเป็น
เร็ว มันอะไรง่ายๆเราถามผู้อื่นเหมือน มันอะไรง่ายๆเราถามลูกพ่อแล้ว หนูตอบมาได้ค่ะเลขก็คือกันนะ